ความก้าวหน้าคดีนะครับวันนี้คดีทั้งหมดเนี่ยในส่วนทองหล่อเมื่อวานผู้กำกับทองหล่อก็โทรมารายงานแล้วนะครับว่าวันอังคารเนี่ยจะขอมัดต่อศาลออกหมายจับนะครับก็จะครบวันอังคารเนี่ยจะครบบททั้ง14คดี รวมถึง1คดีที่เป็นคดีพยายามฆ่านะครับนะเพราะฉะนั้น ในวันหยุดทั้งหมดนะฮะผมก็จะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปดูสำนวนนะทั้งหมดนะก็จะเอาไปนั่งไล่ตอนนี้กำหนดไว้ที่นครปฐมนะครับนะเมื่อเช้าก็มอบผู้การลูกเกียรติไปแต่เช้าแล้วนะครับนะเพื่อจะทำสำนวนการสอบสวนเนี่ยดูประเด็นให้ครบนะครับเย็นนี้ผมนัด ผู้กำกับสืบสวนทั้งหมดเอาเส้นทางการเงินมาดูทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจว่าในห่วงหยุด4วันนะครับนะ เราจะดำเนินการให้เร็วนะเพื่อจะอยากรวบรวมพยานหลักฐานให้เพียงพอนะที่จะออกหมายจับออฟเพิ่มเติม นะครับว่าร่วมกันหรือเปล่าในเรื่องการฆ่านะครับขณะนี้ที่นครปฐมเนี่ยก็กำลังเอาออฟเข้าค้นบ้านอยู่ค้นบ้านออฟเองอยู่นะเพื่อจะดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมในเรื่องของไซยาไนด์ ในเรื่องของห่อไซยาไนด์ นะครับนะก็เดี๋ยวรอผลนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากค้นบ้านที่นครปฐมเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะพามาเรือนจำนะก็เดี๋ยวเมื่อวานผมโทรประสานท่านทิบดีอายุนะฮะท่านทิบดีราชทัณฑ์เอาไปแล้วนะครับนะว่าบ่าย 3นี้จะขอเข้าไปในทัณฑสถานหญิงนะครับนะเพื่อจะไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับเขาให้การว่าตัวแอมเนี่ยนะฮะ บอกว่ายินยอมให้คบกับวิทูลได้ นะ ยินยอมให้คบหาเป็นแฟนกับวิทูลได้นะแต่ก็พอความเป็นจริงแล้วก็แสดงอาการหึงหวงนะครับนะเพราะฉะนั้นออฟตัวน้อยหนาเนี่ยเขา ก็สงสัยเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตอนไปหัวหินหรือไปเมืองกาญเนี่ยก็ไปนอน หนึ่งคืนนะโดยที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อืม
แต่ว่าเขาบอกให้การเป็นประโยชน์ว่าตัวแอมเนี่ยก็จะหลบอยู่ในห้อง ไม่ออกไปไหน
อืม
ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการของตำรวจ นะครับในการเพื่ออ้างถิ่นที่อยู่หลังจากก่อเหตุ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าตัวน้อยหนาเนี่ยก็ทำหน้าที่อะไรก็เป็นพยาน เพื่อยืนยันว่า ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคนเหล่านี้เขาอยู่หัวหิน คนเหล่านี้เขาอยู่เมืองกาญเพราะฉะนั้นตัวน้อยหนาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าตัวเขาเนี่ยถูกใช้เป็นพยาน นะเพื่อยืนยันถิ่นที่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้น ในการที่แอมเนี่ยยินยอมให้เอาน้อยหนาไปด้วยนะไปทั้งสองที่เลยนะทั้งเมืองกาญทั้งหัวหินนะส่วนนี้เราก็สอบปากคำไว้ในสำนวนแล้วนะครับก็คำให้การน้อยหนาก็เป็นประโยชน์ประกอบคดีส่วนหนึ่ง นะซึ่งวันนี้เนี่ย เมื่อวานที่สอบปากคำออฟเนี่ยออฟเขาก็บอกว่า วันนี้ ถ้าศาลให้เขาถ้าศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับนะ เขาก็จะแสดงความสุขใจให้ผมดูนะครับว่าเขาจะเข้าไปคุยกับแอมในเรือนจำนะเพื่อจะให้แอมเนี่ย สารภาพทั้งหมด